ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมตุ๊กจากโซลอนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำรถที่เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือสาวที่ทำงานแล้วนั่นเอง ก็คือตัวรถ สอง รุ่นนี้ พี จี วี สิบสอง และ พี จี วี สิบหก นั่นเอง โดยสเปคของ สอง ตัวนี้นะครับ ก็จะเหมือนกันจะอยู่ที่มอเตอร์ พัน วัตต์ วิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุดถึง สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง และจะมีตัวแบตเตอรี่ หกสิบ โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ที่สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง ร้อย กิโลเมตรนะครับ และมีระบบ แอล ดี อาร์ ที่สามารถช่วย manage หรือว่าการบริหารแบตเตอรี่นั่นเองทำให้แบตเตอรี่เราวิ่งได้ไกลมากขึ้นนะครับ อ่า เราจะมาดูเจาะลึกกันนะครับ ว่ารูปทรงสเปคของแต่ละรุ่นจุดเด่นของมันคืออะไรกันบ้าง มาเลยครับ เริ่มที่ พี จี วี สิบสอง นะครับ ตัว พี จี วี สิบสอง โดยรวมแล้วจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบความคลาสสิก ขับแล้วรู้สึกดูดี มีฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ สไตล์คนเมืองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว พี จี วี สิบหก นะครับสำหรับคนที่ชอบความทันสมัย ขับขี่นุ่มสบาย ดีไซน์เรียบหรู luxury นะครับ และ พี จี วี สิบสอง นะครับ มีให้คุณเลือกถึง สี่ สีนั่นก็คือชมพู ฟ้า เขียว และขาว ส่วนตัว พี จี วี สิบหก ก็จะมี ห้า สีนั่นก็คือ สีดำ สีเทา สีเทาเข้ม สีขาว สีครีมครับ ครับ โดยทั้งหมด สอง ตัวนี้ก็สามารถชาร์จไฟบ้านได้เลย โดยไม่ต้องแปลงอะไรเลยนะครับ พวกเราจะมีสายชาร์จ พร้อมเสียบปลั๊กเป็นรูปลั๊กธรรมดาที่บ้านได้เลย ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะชาร์จไม่ได้ ส่วน สอง ตัวนี้นะครับ สามารถรองรับน้ำหนักสูงสุดได้ถึง ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเลยครับ โอเคครับ สเปคของทั้ง สอง รุ่นคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ ถ้าเกิดใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากรู้รายละเอียดอะไรมากขึ้น ก็สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจโซลอสนะครับสำหรับวันนี้ผมตุ๊กจากโซลอสขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย